สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แอน 800 ล้าน รวยอู้ฟู่ เพิ่งซื้อบ้านใหม่ 60 ล้าน ทำเอายายเข่าทรุด หลังรู้ว่าหลานสาวโดนออกหมาย เผยเพิ่งซื้อบ้าน 60 ล้าน เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หลายคนให้ความสนใจ จากกรณีข่าวตำรวจสิงคโปร์ออกหมายจับหนุ่มสิงคโปร์และสาวไทย คือนายพีเจียเผิง ชาวสิงคโปร์อายุ 26 ปี และนางสาวสิริวิภาหรือแอน อายุ 27 ปี สองสามีภรรยาที่โกงนาฬิกาหรู และสินค้าแบรนด์เนมจากลูกค้าเป็นมูลค่ากว่า 800 ล้าน ทั้งคู่หลบหนีหลังได้รับการประกันตัว คาดว่าหนีมากบดานที่ประเทศไทยตั้งแต่ 4 กรกฎาคม 65 ตามที่เสนอข่าวไปแล้ว คืบหน้าล่าสุด 22 กรกฎาคม ช่อง 3 รายงานว่า หลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีข้อมูลว่าบ้านเดิมของนางสาวสิริวิภา อยู่ย่านตลาดขวัญ จังหวัดนนทบุรี พ่อมีอาชีพขับรถแท็กซี่ แม่ขายผักและส้มตำ อาหารตามสั่ง อยู่บริเวณกระทรวงสาธารณสุข ต่อมานางสาวสิริวิภาได้สามีเป็นชาวสิงคโปร์คนดังกล่าว มีฐานะร่ำรวยขึ้นจากการทำธุรกิจรับหิ้วสินค้าแบรนด์เนมจากสิงคโปร์ จนเข้าไปอยู่ในแวดวงดาราไฮโซ มีการจ้างดาราเป็นพรีเซนเตอร์และรีวิวในอินสตาแกรมให้ด้วย ต่อมาผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บ้านของนางสาวสิริวิภา พบว่ายังมีการเปิดขายของตามปกติ สอบถามยังนางสวยอายุ 57 ปี ยายของนางสาวสิริวิภาเล่าว่า หลังจากที่แม่ของนางสาวสิริวิภาทราบว่า ลูกถูกตำรวจสากลติดตามตัว เกิดอาการเครียด เก็บตัวเงียบ 2-3 วัน ไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ นางสวยเล่าว่าตนไม่ค่อยรู้เรื่องธุรกิจของหลาน รู้เพียงได้แฟนเป็นชาวสิงคโปร์ทำงานขายของเกี่ยวกับกระเป๋า นาฬิกาหรู นานๆทีจะกลับประเทศไทย ก่อนหน้านี้ประมาณ 2 เดือน หลานสาวกับสามีเพิ่งจะมาซื้อบ้านที่ประเทศไทย ราคา 60 ล้านบาท โดยที่แม่และพี่ชายของหลานเพิ่งจะทำบุญบ้านเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน ซึ่งตนก็ไปร่วมงานด้วย ในงานมีญาติพี่น้องร่วมงานประมาณ 5-6 คน นางสวยเผยอีกว่า หลังจากนั้นมีคนมาทวงหนี้เยอะ และคิดว่าธุรกิจของหลานสาวเริ่มมีปัญหา จึงต้องขายบ้านไปในราคา 55 ล้านบาทนำไปใช้หนี้ พอทราบข่าวหลานถูกตำรวจสากลออกหมายจับรู้สึกเครียดและตกใจ นอกจากนี้ผู้สื่อข่าวเผยว่าระหว่างสัมภาษณ์อยู่นั้นนางสวยมีอาการเข่าทรุดจะเป็นลม พร้อมบอกว่าอยากให้หลานมอบตัว และทำในสิ่งที่ถูกต้อง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ